สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทํางานของ3ามกระเลวเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ใช้ไลกว่าเดิมครับที่สําคัญประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคลโทซานสูตรโอลิโ,โกแซคคายใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับลงดินตราหญิงเกษตรครับวันนี้เราอยู่กันที่หมู่13ครับบ้านห้วยแก้วตําบลบ้านซ่องนะครับอาเภอเวียงสะ จังหวัดสุร,ราษฎร์ธานีภาคใต้ของเรานะครับที่สําคัญครับวันนี้มาเจอเจ้าของสวนครับที่ท่านนั้นพลิกผันกลับมาจากทํางานที่บริษัทและกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนของเถอนะครับซึ่งได้ปลูกทุเรียนไว้นะครับจำนวนทั้งสิ้น80ต้นอายุ5ปีแล้วก็มีนะครับอายุ20ปีอยู่2ต้นเหลือเก่าแก่มาจากการทําสวนยางที่แห่งนี้ เธอบอกว่าเธออยากจะทำเกษตรอินทรีย์ร้อยเปอร์เซนต์และหวังว่าสิ่งที่เธอกลับมาเนี่ยจะเป็นเครื่องมือในการทำให้เธอนะครับใช้บ้านปลายของชีวิตอยู่กับสวนทุเรียนแล้วเธอก็พบว่าโอ้โหในอดีตนั้นใช้เคมีมากมายมหาศาลเหลือเกินกับการดูแลสวนทุเรียนเพราะว่ามันหลายตัวเธอนั้นเป็นมือใหม่เธอบอกว่ามือใหม่จริงๆกลับมาเพราะว่าทุเรียนบำรุงดูแลรักษาทั้งเคมีทั้งการบำรุงต่างๆใช้เป็น 4- ีหตัวต่อครั้ง งงชีวิตเธอสับสนมากกับการใช้เคมีเธอบอกว่าอยากหาดีๆก็คืออินทรีย์แท้ๆเธอก็มาพบกับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับแนะนำให้เธอใช้3เกลือแพนนวัตกรรมใหม่เธอเริ่มใช้มาตั้งแต่เดือนตุลาคม2567แล้วก็ไล่มาครับมาเจอสูตรใหม่ใช้พร้อมกันทั้งหญิงกเกษตรด้วยในเดือนพฤศจากายน2567เธอบอกว่า,าบำรุงใบบำรุงต้นเห็นใบดีต้นขยายโอ้โหปีนี้3ตันครึ่งสำหรับสวนนะครับ ที่ติดดอกออกผลทั้งหมด45ต้นเธอบอกเฉลี่ยแล้วไอ้ต้นสูงสุดอะ67ลูกต่อต้นโอ้โหตื่นเต้นใหญ่ดีใจใหญ่อยากบอกพี่น้องคนไทยทั่วประเทศว่านี่แหละครับ มือไหนก็แล้วแต่ถ้าทําสวนเกษตรด้วยสามเกลือเวอร์แพนรับรองได้ว่าสภาพสวนดินก็ดีพ่อหญิงเกษตรสภาพต้นสภาพใบสภาพผลผลิตเธอบอกปีนี้ตื่นเต้นสุดๆอยากจะบอกกับท่านแล้วละครับวันนี้มาพบกับเธอเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีค่ะเจ้าของสวนมีชื่อว่าอะไรครับชื่อผงศรศิษฐ์ค่ะชื่อเล่นว่าพี่ผงค่ะพี่ผงผมขออนุญาตเรียกว่าพี่ผงนะครับ ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับมือชืช่อเสียงเลยงามอย่างไรครับค่ะชื่อชัชยามัทรสค่ะคูโจค่ะเป็นที่ปรึกษา WCI w o r k c a s t Innovation ค่ะสุดคู่หูค่ะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เลยทีเดียว<ช>นี่ครับคูคโจครับผมขออนุญาตคูโจนิดหนึ่งว่าเหตุอันใดถึงพาผมมายังสวนแห่งนี้ที่สุราษฎร์ธานีครับคือสวนนี้นะคะพี่พ่องเนี่ยเป็นมือใหม่เลยค่ะอาจารย์แล้วก็อยากใช้อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ใปตช้เคมีแล้วก็ รู้สึกสับสนมันใช้หลายตัวแล้วก็รู้สึกแบบเออมันจะไปรอดไหมเพราะว่าพี่ก็ทําไม่เป็นก็เลยตัดสินใจให้ใช้เธอชุดคู่หูค่ะแล้วก็สามารถปรึกษาโจได้ตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มต้นการใช้เลยค่ะเนี่ค่ะผมมาที่พี่พ่องครับพี่พ่องครับตอนที่เรากลับจากระยองนั้นเราทํางานเกี่ยวกับบริษัทถูกไหมครับค่ะแล้วก็เหตุอันใดถึงมา ทำสวนแห่งนี้แล้วสวนแห่งนี้เมื่อก่อนเป็นอย่างไรเล่าผมฟังรายละเอียดนอะครับอ๋อสวนแห่งนี้ที่กลับมาเพราะว่ามาทําสวนสวนแห่งนี้ก็คือเป็นที่ที่พ่อแม่เขาให้มาค่ะแล้วเมื่อก่อนมันเป็นเคยปลูกทุเรียนไปครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ดูแลไม่ได้ทําพอ่อก็เลยเปลี่ยนเป็นยางให้ก็เลยกลายเป็นเหลือสองต้น20ปีนั่นค่ะอ๋ออายุ20ปีนะครับค่ะใช่ค่ะแล้ว,ลวอายุ อายุทุเรียนตอนนี้ก็คือ5ปีหลังจากนั้นก็คือมาเปลี่ยนมาปลูกทุเรียนนะคะค่ะแล้วก็พอปีที่4ี่จะถึงปีที่5ก็เลยกลับมาทำเองค่ะค่ะหมาก็เป็นปีแรกที่ทำใช่ค่ะมีปลูกไว้ก่อนแล้วอ๋อปีแรกที่ทำก็ก็อยู่ที่4ปีแล้วค่ะที่4ปีแล้วค่ะแล้ว5ปีนี้มีทั้งหมดกี่ต้นครับคือในส่วนนี้ทั้งหมดมี80ต้นแต่ว่ามันจะมี5ปีอยู่ประมาณ60 60นะครับใช่ค่ะแล้วก็อนองนั้นกรเล็กๆน้อยๆแต่ขนาดนี้เรามาโฟกัสกันที่5ปีใช่ค่ะกับ20ปี2ต้นนั่นน<ช>ะครับตอนกลับมานั่นอ่ะทำไมเราถึงขีดเส้นใต้ว่าจะต้องทำสวนแห่งนี้เป็น100อ,อินทรีย์ร้อเปอเอสาเหตุหลักๆเลยก็คือตัวเองอยากทำเองอยากทำเองแล้วกออ็อยากใช้อินทรีย์เพราะว่าเหมือนอย่างที่บอกก็คือใช้เคมีแล้วคือความสับสนในการใช้ กาไม่มีความรู้แล้วก็เวลาไปซื้อก็ทําตามที่ร้านเขาจัดให้ว่าเออจะมาฉีดพ่นต้องใช้ตัวไหนตัวไหนมันดูแลเยอะคก็เลยอยากลดต้นทุนนะคะครับ,รบแล<ต>้วตอนที่ตัดสินใจใช้3ามเกลือเวอร์แพนสูตรใหม่นี้มันยังไงครับถึงทําให้เราต้องตัดสินใจว่าใช้ตัวนี้ดีที่สุดเออใช้ตัวนี้ดีที่สุดเพราะว่าตอนนั้นก็คือ ทางพี่เขามีแนะนำมาว่าเออลองใช้ตัวนี้ดูสาเหตุจากต้นมันมีแผลนิดนึงค่ะคมีแผลมีน้ำซึมที่ต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคแล้วก็ก็เลยใช้ตัวนี้ลองดูแล้วพอใช้แล้วมันดีค่ะความเปลี่ยนแปลงก็คือใบมันใหญ่มันหนาขึ้นแล้วก็โทรถามปรึกษาครูโจตลอดว่าเออเนี่ยตอนนี้ยังไงพี่ต้องฉีดยังไงอะไรยังไงเขาก็บอกมาซึ่งซึ่งการใช้มันไม่ยุ่งยากค่ะคก็ก็ใช้ถัง200ลิตรก็คือ ใช้สองช้อนสองช้อนใหญ่อย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ยุ่งยากก็เลยใช้วิธีฉีดพ่นได้เลย<อ>ไม่ต้องหาหลายตัวมาเติมอะค่ะค่ะครับนั่นก็คือสิ่งที่พี่ผ่องได้เห็นว่าเริ่มต้นจาก ต้นเป็นรูเป็นแผลแล้วมาใช้แล้วก็เกิดรู้สึกว่าเอมันหายค่ะมันค่อยๆหายหายไปเรื่อยๆค่ะครับค่ะหายไปเรื่อยๆจนจนมันหายจนไม่ไม่เป็นแล้วตอนนี้ค่ะครับเราเริ่มต้นใช้ตั้งแต่เดือนอะไรครับก็ได้ใช้เมื่อเดือนพฤศจิกายนค่ะพอใช้นวัตกรรมใหม่เข้ามาในเดือนพฤศจิกายนค่ะก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านหญิงเกษตรทางดินด้วยใช่ค่ะเอามาใช้เลยนะครับและอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมไปจากนั้นบ้างครับเล่าโดยเฉพาะเอาคู่หูก่อน เอาคู่หูตอนแรกคู่หูอย่างเดียวก็คือใบนะคะสูตรใหม่นี้นะฮะใช่ค่ะคือใบเขียวใบใหญ่ใบหนาใบใบมันดูเป็นเงาเลยอะคะ่ะอันนั้นคือตอนแรกคู่หูอย่างเดียวพอได้ใช้หินเกษตรด้วยสภาพดินนะคะเวลาเราถอนหญ้าที่โคนอะมันจะรู้สึกว่าง่ายหญ้ามันจะถอนง่ายมันขึ้นง่ายดินมันร่วนแล้วก็มันจะมีไส้เดือนหลังที่ฝนตกก็จะมีขี้ไส้เดือนให้เราเห็นในสภาพบริเวณของพื้นดินนะคะที่นี่สภาพของฝนเนี่ย จบมาจํานวนมากใช่ค่ะปีนี้ปีนี้ตกมากตั้งแต่เมษาเลยค่ะอันนี้ถือว่าเป็นอุปสรรคของการใช่เป็นอุปสรรคมากเลยค่ะเป็นสิ่งที่เรากลัวกลัวเรื่องอะไรครับค่ะกลัวเรื่องดอกเรื่องผลจะไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือโดยปกติเดือนเมษามันจะไม่ค่อยมีฝนนะคะ<อ>แต่ว่าปีนี้ฝนเยอะมากซึ่งมัน<อ>เป็นช่วงที่ออกดอกอค,ครับก็หมายความว่าสิ่งที่เรากังวลน,นั้นก็ลดทอนลงไปด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยหรืยอยังไงครับก็ตอนนั้นก็ ก็คิดว่าน่าจะติดเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติอะไรที่มันต้องอยู่กับธรรมชาติเขาปรับตัวเขาได้ก็หนูคิดว่าอย่างนั้นนะนี่ก็ความสุขที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนี่พอินดีแล้วถูกไหมครับต้นมีรูปมีทรงมีการขยายนะครับมีดอกมีผลให้เราเห็นแล้วดังนั้นตอนนี้ผมจะพาดผ่านมาตอนนั้นอ่ะพอใบดีต้นขยายแล้ว ดอกเป็นยังไงครับการติดดอกมาติดตอนเดือนไหนครับติดดอกเมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์ค่ะกุมภาพันธ์นะใช่ค่ะการติดดอกมันเป็นยังไงบ้างครับติดดอกเนี่ยหกสิบหมายถึงว่าติดทุกต้นเลยค่ะอ๋อเหรอคะใช่ค่ะทุกต้นเลยนะครับใช่ค่ะทุกต้นเลยใช่ค่ะซึ่งห้าปีเนี่ยเรียกกันว่าสอนเป็นถูกไหมครับใช่ค่ะเพิ่งออกครั้งนี้ครั้งแรกใช่ครั้งแรกค่ะครั้งแรกทั้งหกสิบต้นมันเป็นยังไงบ้างครับทั้งหกสิบต้นก็คือดอกมันเหมือนกับ จะมีทยอยออกมาเป็นเหมือนสองรุ่นนะคะค,ค่ะรุ่นแรกก็คือออกมาที่ที่ติดทั้งหมดนี้ก็คือรุ่นแรกหมดเลยค่ะรุ่นแรกครับค่ะรุ่นแรกที่เห็นแล้วก็พอรุ่นสองก็คือว่ามันก็มาเจอสภาพฝนที่ว่ามันเหมือนจะตกทุกวันในช่วงดอกบานนะคะ<อ>ค่ะมันก็เลยทําให้ดอกมันร่วงไป<อ>ก็หมายความว่าเขาก็รักษารุ่นแรกเอาไว้ส่วนรุ่นสองที่จะเป็นของแถมนั้น ด้วยต้นเขาบอกว่ามันแฉะเกินไปหรือว่ามีอะไรมากเกินไปเขาคงจะบอกอย่างนั้นด้วยว่าเราก็มีความรู้สึกอย่างนั้นใช่ค่ะเอาละครับตอนนี้รุ่นแรกเหลืออยู่ถูกไหมครับทั้ง60ต้นเลยนะฮะแล้ว60ต้นเนี่ยติดผลทั้งหมดเนี่ยกี่ต้นครับเอ่อ45ต้นค่ะ45ต้นใช่ค่ะดังนั้น45ต้นเนี่ยแล้วไอ้สองต้นที่20ปีนั่นแหละครับ ค่ะก็สี่สิบห้าที่ติดทั้งหมดนี่คือห้าปีสี่สิบสามอ๋อส่ิบสามต้นใช่ยี่สิบปีสองสองต้นนะครับอันนั้นก็ติดด้วยรวมเป็นสี่สิบห้าต้นนะครับเอาแล้วครับเราจะบอกว่าเอาสี่สิบสามต้นก่อนที่อายุห้าปีสอนเป็นค่ะครั้งแรกไหมครั้งแรกค่ะตื่นเต้นไหมหนูตื่นเต้นไหมตื่นเต้นตื่นเต้นเนื่องจากว่า ดอกก็มาฝนก็ตกแล้วจะทํำยังไงดีอันนี้เขาคือคือตื่นเต้นวิตกกังวลความกลัวมันจะมีสารพัดเลยอะค่ะ,ะแต่ก็ก็คิดว่าเออ เรามั่นใจในผลิตภัณฑ์เนาะยังไงมันก็ต้องมีเหลือแหละมันคงไม่หมดหรอกยังไงอะคิดว่านะราะในสุดท้ายมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ่ะก็มีมิติของความกลัวอยู่ถูกไหมครับทั้ง3มิติ4มิติเกิดขึ้นในหัวใจเกิดขึ้นในการปฏิบัติและการบำรุงรูแลรักษาของเราเราก็คิดว่าบำรุงดีอย่างเนี้ยมิติอื่นๆมันก็จะสลายไปแล้วก็ขนาดเนี้ยที่เรามายืนกันตรงเนี้ยนะครับมาติดตามผลการทำงานของ3กรกบววแพนนวัตกรรมใหม่เนี่ยก็ให้เห็นว่ามันติดตอนนี้ติด จากดอกมาเป็นผลเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเอาเอาที่ต้นที่มันออกลูกเยอะๆสุดเนี่ยมันสักกี่ลูกกันครับต่อต้นอืมประมาณ60สิเจ็ดนะ หรอโอ้นี่ตั้งใจดคือตั้งใจจริงๆนะครับคือหนูปล่อยไว้ทั้งหมดหนูไม่ไปทําอะไรเขาปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติค่ะโอ้โหนี่ใช้ธรรมชาติค่ะแต่ว่าบํารุงโดยอินทรีย์มีการบํารุงไม่ได้ปล่อยให้มันหาปุ๋ยกินเองไม่ไม่ได้ปล่อยค่ะคือหมายถึงว่าไม่ไปตัดไปแต่งมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะให้ธรรมชาติจัดการจัดสรรเองให้ธรรมชาติมันจัดการกันเองค่ะดังนั้นมิติหนึ่งมิติของความมั่นใจ มีอยู่แล้วมิติหนึ่งส่วนมิติสภาวะอากาศนั้นเราคอนโทรลไม่ได้ควบคุมไม่ได้ถูกไหมครับและมิติสุดท้ายก็คือมิติของความเชื่อมั่นมันเป็นมิติที่ทําให้เรานั้นมีความสุขกับการที่จะเห็นผลผลิต67ผลต่อต้นสูงสุดแล้วก็เฉลี่ยแล้วครับทั้ง หมด<ก>เลยนะครับเฉลีย่ย <G> ทั้งหมดก็ประมาณ35เนาะที่ผลที่ว่ามันติดน้อยๆแต่ละต้นมันก็มีมค่ะแล้วลักษณะผลเป็นยังไงครับคือลักษณะผลก็มันมีใหญ่มีเล็กปนกันไปอะค่ะเพราะว่าหนูไม่ไม่แต่งปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติครับแล้วถ้าเราเฉลี่ยเนี่ยลูกหนึ่งในสักกี่กิโลมันก็ดูดูแล้วมันก็มีน่าจะเป็น AB ก็มีนะแล้วก็น่าจะเป็น C ก็มีนะหนูเฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ประมาณ2.5ไว้ก่อนนะคะถึง เพราะว่ะาเพราะว่ามันยังมีโอกาสขยายอีกค่ะค่ะโอ้เรายังมองว่าถ้าเราบำรุงเพิ่มใช่ค่ะดูแลเพิ่มค่ะความที่เขาจะขยายน้ำหนักอาจจะเพิ่มได้ด้วยใช่ค่ะเรารู้สึกยังไงกับรูปทรงผิวพรรณของเขาครับหนูก็ว่าก็ได้อยู่นะไม่ได้เข้าข้างตัวเองแต่ว่าวมันก็สวยอยู่ในระดับหนึ่งของอินซีอย่างเงี้ยค่ะของการใช้อินซีเอาละครับเมื่ออย่างนี้แล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยนะครับ เราคาดว่าปีนี้ผลผลิตรวมสักกี่ตันกันก็โดยเฉลี่ยหนูคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ3ตันกว่าๆค่ะสามตันหน้าน่าจะได้ค่ะโอ้กว่ากว่านี่ไปห้าซะด้วยนะครับก็หมายกว่าว่านี่คือความมั่นใจค่ะด้วยการที่เราดูแลขนาดนี้นี่คือความมั่นใจค่ะถามความมั่นใจอื่นต่อครับว่าสิ่งที่เราทําในขนาดเนี้ยนะครับเราจะมองเรื่องของสิ่งที่เป็นสภาพต่างๆเนี่ยนะครับเรื่องของต้นทุนถ้าเราทําขนาดเนี้ย ถ้าต้นทุนที่เราเคยเห็นว่าถ้าเขาใช้เคมีเขาใช้หนักหนาสาห,สหัสหลายตัวมากซึ่งราคามันก็ไม่ใช่น้อยถูกไหมครับค<ช>ทั้งปุ๋ยทางดินที่เป็นเคมีคะนะครับแล้วก็สารที่เคมีกําจัดศัตรูพืชแมลงต่างๆค่ะ,<า>คะนะครับของเรานี่บอกว่าท้ยแล้วโลกก็ไม่มีจริงไหมครับค่ะโรคก,ก็น,น้อยลงไปค่ะายด้วยน้ไปค่ะจากการที่เริ่มต้นครั้งแรกใช่ค่ะถ้าเราคิดว่าเคมีกับสิ่งสามเกลว่แพนนวัตกรรมใหม่สูตรใหม่เนี่ยมัน แตกต่างกันอย่างไรลดต้นทุนอย่างไรบอกพี่น้องได้ครับก็หนูคิดว่าต้นทุนมันลดลงอะค่ะถ้าโดยเฉลี่ยเหมือนที่เราใช้เคมีกับเรามาใช้อินเซีย<ม>ก็อยู่ที่ประมาณลดลงสักประมาณ40เหรือ50เอร์ซนอันนี้ก็คือเป็นตัวเลขที่ว่าโดยประมาณการนะคะแต่คิดว่า<ม>อยู่ประมาณนี้ค่ะ<ม><ม>แล้วก็ความมั่นใจในผลิตภัณฑ์มันก็ มีมากขึ้นในการใช้ค่ะโอ้โหนี่คือความมั่นใจความภูมิใจของเธอ,อนะครับถ้าอยากจะบอกความภาคภูมิใจเหล่านี้ให้กับพี่น้องนักการเกษตรปัจจุบันเราจะสามารถลดคําว่ามือใหม่ออกไปได้ใครก็เป็นเกษตรกรได้ถูกค่ะช่วยบอกพี่น้องด้วยนะครับว่ามั่นใจอย่างไรภูมิใจอย่างไรกับนักการเกษตรที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันครับ ก็คือมีความมั่นใจหลังจากที่ใช้เพราะว่าชุดคู่หูที่เราใช้เนี่ยค่ะมันไม่มีความยุ่งยากอะไรเลยอย่างในการใช้มันก็ใช้ง่าย1ชุดก็คือใช้ได้น้ำหน0 0งลิตรแล้วก็ปูยหญิงกเกษตรก็เหมือนกันเราใส่ทุก25วันครั้งถ้าต้นประมาณนี้ก็1กิโลถ้าอยู่ในช่วงที่ทำลูกก็2กิโลอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นไปตามรอบของมัน ชุดคู้หูก็เวันหรือ10วันนะคะก็คือไม่ต้องมาเครียดว่าเราจะต้องเติมอะไรเพราะว่าในนี้มันมีสารอาหารครบแล้วแล้วก็ความมั่นใจว่าในการใช้ผลิตภัณฑ์แล้วนอกจากเราปลอดภัยตัวเราแล้วสภาพแวดล้อมก็ดีไม่ว่าจะดินหรือว่าต้นพืชก็สวยงามและคราวนี้ในการใช้ตัวนี้ค่ะ หนูตั้งใจว่าจะใช้ส่วนนี้ให้เป็นอินทรีย์รเซก็คือในปีต่อไปในในรอบต่อไปหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วก็คือจะใช้สารชีวพันธุ์ของ3ามเกินนี้ด้วยค่ะคเพราะว่าจะได้เป็นอินทรีย์รเซนตะคะโอ้โค่ะแทบไม่ต้องหยุดหายใจกับความภาคภูมิใจนี้เลยนะครับเพราะทุกลมหายใจคืออินทรีย์รและทุกครั้งที่เธอพูดเธอพูดมาจากขัวหัวใจของเธอส่วนลึกในฐนานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์กูจโจครับ อยากจะบอกอะไรเพื่อนพ้องนักการเกษตรรุ่นใหม่ๆที่เกิดขึ้นทุกวันแล้วกําลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆกับความยั่งยืนของการเกษตรครับค่ะค่ะคุณโจก็อยากจะบอกว่าวันนี้นะคะจากพี่ผ่องนะคะที่เรามาดูแลตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่พฤจิการนะคะต้องบอกว่าใบาสวยทุกอย่างสวยหมดเลยแล้วก็พี่เขาทําให้เป็นตั้งแต่แรกเนาะแต่พอสุดท้ายปุ๊บเนี่ยเรามาเจอแบบนี้แล้วรู้สึกแบบว่าคนที่วันนี้ เป็นชาวสวนรุ่นใหม่เนาะไวรุ่นรุ่นใหม่หรือคนที่แบบไม่เคยใช้เลยบอกได้เลยว่าไม่ยุ่งยากกับผลิตภัณฑ์ของเราค่ะสามเกลียวแผนค่ะนะแล้วก็สามารถดูแลตั้งแต่ต้นนะคะจนถึงเก็บเกี่ยวแล้วก็บารุงได้เลยค่ะด้วยชุดนี้สามเกลียวแผนได้เลยค่ะก็เรียนเชิญนะคะหลายๆคนที่เห็นแล้วก็อยากจะเริ่มทดลองใช้นะคะก็สามารถปรึกษาได้เช่นเดียวกันค่ะและนี่คืออีกหนึ่งต้นแบบของการเกษตรยุคใหม่ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์3ามกลเวแพนนวัตกรรมใหม่เพื่อความใช้ไลของชีวิตเพื่อความยั่งยืนมีสุขภาพที่ดีกับอินซีร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้เราทั้ง3ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะติดตามความสุขอย่างนี้กับทุกๆส่วนครับวันนี้ลาครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ3สามกลเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายลลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ไม่มีสารพิษเจื้อปนเพิ yeah> ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยย่างเยืนย่งเย็น